มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่เสียชีวิตจากเหตุถูกช้างป่าทำร้ายในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ที่บ้านเลขที่ 242 ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินสงเคราะห์พระราชทานไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่เสียชีวิตจากเหตุถูกช้างป่าทำร้ายในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ โดยมีนายขจรเกียรติ รักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีมอบให้แก่ครอบครัวนายคำพอง เทียมแสงจันทร์ อายุ 66 ปี ซึ่งถูกช้างป่าทำร้ายเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2565 ได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพุทธโสธร อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา และเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2566 การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความซาบซึ้งแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นล้นพ้น